ชวนกันละไปนั่งยอดหอย ดอนหอยหลอดเพลินจริง ปูนใส่รูยอดทิ้ง หอยหลอดชูคอออกจากรู
สงสัยผมต้องไปเรียนคอร์สสอนภาษาอังกฤษซะแล้ว
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองสมุทรสงคราม ได้จัดทำและดำเนินงาน โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เพื่อฝึกอบรมและพัฒนาทักษะการฟัง พูด การอ่าน และการเขียนภาษาอังกฤษ ให้กับกลุ่มเป้าหมาย คือประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพ
Hi, Akim.
Hi, what can I help you?
How are you?
I'm good.
What you have?
We have
Sticky rice and robin.
yes,
This one, what is that? This one?
Peanuts.
Oh, peanut butter? No. Okay, what you want? Oh, chocolate.
Chocolate, a scoop, one of chocolate,
Yes. I want coconut.
vanilla, and ice cream.
Oh, this one how much?
40 baht.
40 baht. This one 100. Oh, your ice cream this is good.
60 is your change.
Wow, this again.
Thank you very much.
Oh, I give you very good service.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Okay.
Thank you for coming.
Thank you so much.
See you soon.
See you next time.
ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพ
สวัสดีครับ ผมนายอาชาบิดุนวิน ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่สื่อสารภาษาต่างชาติได้ แล้วก็ทำให้ผมขายของได้ดีขึ้น แล้วก็ขอบคุณกศน.อย่างมากที่ได้จัดโครงการแบบนี้ทำให้มีประโยชน์อย่างมากครับผม